Valorant มีโหมดใหม่ที่เป็นโหมดเก่าเหมือนกับคนเก่าที่กลับมาใหม่ แต่คือต้องบอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นโหมดนี้เท่าไหร่ มันรู้สึกว่ามันมันไม่สนุกเท่าไหร่ นี่ไงแล้วได้โกบอลหือหิมะใหญ่ เอ้ย เอ้ย เอ้า เฮ้ยมาช่วยแล้วโอเมน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบโดน เอ้า ขี้มาทีเดียวตายเลย เอ้า เฮ้ย ของขวัญมาแล้วครับบอลใหญ่บอลใหญ่ นี่ไงไปแล้วหนึ่งคิวครับมาแล้วครับคิวแรกจาก ZreveN เฮ้ยเอ้า เฮ้ยมันมีดจะเป็นก็มันจะไม่เป็นกู เฮ้ยอะไรคือลิ ricochet คืออะไรวะเฮ้ยอ๋อเด้งเด้ง นี่ขนาดเด้งนะกูยังยิงไม่โดน มาแล้วบอลเด้งเด้งดอนเด้งดอนบอลเด้งนี่ไงเด้งไปเด้งซ้ายยิงแบบเหมือนโซว่า ปึ๊บปึ๊บ นี่ โดนย้อย นี่ไงโดนไปหนึ่งเฮ้ยไอเจ็ด เฮ้ยนี่ไง แล้วเก็บสามนะโอเคยัง แล้วยิงแบบย้อยๆเอาไม่ไม่ย้อย สวยสวยของขวัญมาไงแล้วของขวัญมาเอ้ยอย่า
Ten kills remaining.
แม่งเล่นทีเผลอนี่ไงของขวัญบับบับบับแล้วกูบับบับรัวๆห้าสิบบับรวมกัน นี่ไง นี่ไง โดนดิ แล้วยิงดักไว้หน้าเลยสวยเพื่อน อีกคิวเดียวรับเป็นของฉันนะคิวนั้นน่ะ นี่ไงเป็นของฉันคิวนั้นเป็นของฉัน ว้าวโอ้ยไม่สนุกเลยโหมดอะไรเนี่ยแม่งปัญญาอ่อนชิบหายอู้เพิ่มโหมดอะไรเข้ามาบ้าใครจะไปเล่นกันฮัลโหลตลกหรือเปล่าเฮ้ยมันมีดจะเป็นก็มันจะไม่เป็นกู